สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ผมเข้าสู่โลกของเอลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว patch นะครับ ประจำวันที่ 26 นะครับ กันยายน 2023 นะครับ ของ Zone4 Extreme กันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น patch ใหญ่มากๆ ซึ่งจะมีเซตใหม่เข้ามาด้วยนะครับ2เซต2เซตเลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู 1 เซตละกันวันนี้นะครับ แต่ว่าคงอาจจะไม่ได้เปิดเยอะนะครับ ซึ่งเซตที่นำเข้ามาทุกคนคงสงสัยแล้วว่าเป็นเซตอะไรนะครับ เปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นเซต เมจิกเชียนแล้วก็พงไพครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทางทีมงานได้อัปเดตเซตใหม่เข้ามาแล้ว 2 เซตนะครับ ก็จะเป็นเมจิกเชียนกับพงไพเนาะก็ไข่เมจิกเนี่ยเราต้อง เดี๋ยวผมไปบอกแล้วกันว่าไข่เมจิกทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยไปบอกแล้วกัน มาดูกันบ้างว่าเมจิก status เป็นประมาณไหนยังไง ก็ต้องบอกเลยว่า status เมจิกเนี่ยบวก SP เยอะนะ ผมบอกเลยว่าบวก SP เยอะ บวก SP เยอะนะ บวก SP เยอะเลยอะนะครับ ใครที่เล่นสาย SP ใครที่เล่นสายแบบว่าบวก mana เนี่ยใส่เมจิกคู่กับพงไพผมเชื่อว่าน่าจะบวก SP เยอะมากเลย เพราะว่าบางส่วนของพงไพก็บวก SP บางส่วนของเมจิกก็บวก SP นะครับ แต่ว่าถ้า 3 ส่วนบวก SP เนี่ยต้องให้พงไพนะครับ พงไพเนี่ยบวก SP เยอะกว่า เพราะว่า 3 ส่วนของพงไพเนี่ยมันบวก SP เนี่ยดูนี่แลเนี่ยบวก SP 1,000 เลยใส่ครบ 3 ส่วน แล้วก็ออดิฟ100นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าบวกเยอะนะ มันไม่ได้บวกน้อยเลยนะเนี่ย แต่ว่า ถ้าจะเอาแยกชิ้นที่แบบใส่บวก SP เยอะๆ ก็ใส่เมจิกแล้วก็รวมกับพงไพน่าจะได้บวก SP เยอะ ส่วน status เนี่ยมาหาดูได้ตามหน้าเพจ Zone4 Extreme เลยนะครับเขาก็จะมีอัปเดตให้เรามานั่งดูตัดทีละชิ้นได้ หรือว่าดูในเกมก็ได้ ก็ให้ทุกคนดูคร่าวๆแล้วกันไม่ได้มีอะไร ส่วนไอเทมที่เข้ามาในสว่านนะครับ ก็จะมีอันนี้เลย อันนี้อะไรอ่ะ มันคือ sheep cover รู้สึกว่าจะเป็นผมปะ หรือว่าเป็นประดับวะเดาว่าเป็นประดับไว้ก่อนแล้วกัน ประดับ 2 อัน โอ้โห ประดับหมวกอาราเล่สวยมากนะครับ ก็เอาเข้ามาในสว่าน ก็เป็นไอเทมใหม่ที่อยู่ในสว่านครับ ส่วนไอเทมใหม่ที่อยู่ในเบ็ดนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลยครับ ไข่มุกนะครับ ไข่มุกแห่งเวทมนต์นะครับ สามารถนำไปแลกไข่เมจิกได้นะครับผม เดี๋ยวดูกันว่า 2 เซตเนี้ยเราสามารถซื้อไข่มาเปิดได้อย่างไงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูในเกมเลยสักครู่นะครับ ไปครับ เริ่มที่พงไพก่อน เริ่มที่พงไพก่อนเลยนะครับ พงไพนั้นเราสามารถเอาเงิน M ซื้อไข่พงไพก็ได้ หรือว่าเอาเงิน DE เงิน DE ก็คือเงิน cash นะครับ ซื้อไข่พงไพก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าในยูกิเนี่ยมันมีไข่พงไพขายใบละ 1.5M แต่ต้องบอกเลยว่า 1.5M เนี่ยมันเป็นเงินที่เยอะมากนะ เป็นร้อยเกือบ 130 140 บาท มันแพงนะ มันแพงมากเลยนะ ถ้าเอาเงิน M ซื้อนะครับผม เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ทุกคนเอา DE ซื้อครับ เข้ามาซื้อในช็อปเห็นป่ะมันใบละ 6,900 DE หรือว่าใบละ 69 บาท แต่ถ้าซื้อตามพวกพ่อค้าน่าจะตกที่ใบละประมาณ 55 บาท ประมาณนั้นนะครับ 55 บาทประมาณนั้นแล้วแต่ rate ว่าเขาจะขายกันเท่าไหร่เนาะนะครับ ก็ตามนั้นเลยผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อไข่พงไพมาเปิด เดี๋ยวเรามาซื้อใน DE ดีกว่า หรือว่ามาซื้อใน shop ดีกว่า ถ้าเราไปซื้อเป็นเงิน M อ่ะมันค่อนข้างที่จะแพง มันแพงเลยอ่ะ 1.5 M มันแพงมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อก็ตามมาแนะนำว่าให้เอา DE มาซื้อเดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดทั้งหมด 300,000 DE สำหรับไข่พงไพรเนาะ ต่อไปไปดูไข่เมจิกเชียน ไข่เมจิกเนี่ย เป็นไข่ที่ไม่มีขายใน DE แต่เราต้องตกปลา เพื่อหาไข่มุก แล้วก็เอาเงิน 1.5M มาแลกไข่เมจิกด้วย แต่ในไข่เมจิกเนี่ย สามารถสุ่มได้ระดับ legend เลยนะครับ สูงสุดคือระดับ legend เลยนะครับ legend เลยสูงสุดแล้วก็ไล่มา rare แล้วก็ไล่มา unique นะครับ เพราะฉะนั้น การแลกไข่เมจิกจึงมีความคุ้มค่าอะไร คุ้มค่ากว่าการแลกไข่พงไพรเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อไข่พงไพรมาเปิด ไปซื้อใน DE ไปซื้อใน DE หรือตามพ่อค้า แต่ถ้าใครจะซื้อไข่เมจิกเปิดผมแนะนำว่าเอาเงิน M มาแลกไข่เมจิกแล้วถ้าคุณสุ่มได้ legend คือคุ้มเลย คือคุ้มเลย คุ้มเลยและคุ้มมาก ซึ่ง status legend เนี่ยไม่ได้กากนะครับโหดมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าอยากซื้อเป็นเงิน M ให้มาซื้อไข่เมจิกดีกว่าไปซื้อไข่พงไพรนะ อย่าไปซื้อนะไข่พงไพรอ่ะให้เป็นเงิน M เพราะฉะนั้นมาซื้อไข่เมจิกดีกว่า ประมาณนั้น แนะนำให้มาซื้อไข่เมจิกดีกว่า แต่หอยเนี่ยหามาได้ยังไงหอยพี่ผมอยากได้หอย สามารถหามาได้ยังไง คือหอยเนี่ยสามารถหาได้จากการที่เรามาตกปลาครับ ตกปลานะครับ ตกปลานะนี่เลยนะครับ item หอยจะอยู่ในนี้นะครับ magic pear หรือว่าหอยนะครับ ก็สามารถมาหาซื้อได้ตาม ใช้คำว่ามันสามารถตกได้แล้วก็หาซื้อได้ตามส่องอะเวลาคนขายแต่ก็ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่คิดว่าน่าจะยังไม่มีคนตกได้นะตอนนี้เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดได้ครึ่งชั่วโมงนะครับก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเราอยากแลกไข่เมจิกเราเบ็ดตกปลามาตกปลาก่อนให้ได้ item ไข่มุกนี้นะครับ พอได้ไข่มุกแล้วเอาเงิน 1.5M กุมเงินมาที่ไชน่าแล้วก็มาที่แพนด้ามาแลกไข่เมจิกเปิด ซึ่งผมยังจะไม่สามารถเปิดไข่เมจิกได้ณตอนนี้ แต่ <coughs> ผมนั้นจะสามารถเปิดไข่พงไพรได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดไข่พงไพรดู เดี๋ยวให้ดูสว่านก่อนผมมีสว่านเปล่าก็ไม่รู้ ว่ามันอัพของใหม่เข้ามาในสว่าน นี่ไงสว่านนี่ครับมันอัพหมวกอาราเล่ legend เข้ามาในสว่านนะครับ แล้วก็จะมีหมวก sheep cover หรือว่าหมวกแกะนั่นเองหมวกแกะเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันอยู่ประดับหรือว่าทรงผมนะ ผมเคยจำได้ว่ามันอยู่ในทรงผม แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นประดับก็ได้นะครับ FC POFC ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะครับ โอเคนะครับ ก็หลักๆแล้วนำเซตเข้ามา 2 เซตนำไข่มุกเข้ามาในเบ็ด แล้วก็นำของเข้ามาในสว่านนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับ มันไม่ทราบเลยครับ แล้วหลักๆเลยแล้วก็ของ DE ไม่มีนะการแต่งตัวก็เป็นเหมือนเดิมแล้วก็ไข่ก็มีแค่พงไพรเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเราจะซื้อไข่พงไพรเลยละกันผมไม่สามารถซื้อได้50ใบนะแต่ว่าผมจะซื้อสัก40ละกัน คือ50อะผมมีเงินไม่ถึงไว้ก็ต้องบอกเนาะก็จนนะเนาะก็ธรรมดา แต่ว่า40ใบถึงอยู่ นี่ครับผมซื้อมาแล้ว40ใบนะครับก็ใช้เงินไปทั้งหมด เกือบ 300,000 DE ก็ถ้าตีเป็นเงินโดยที่ไม่มีส่วนลดผมไม่มีส่วนลดเลยนะครับก็ 2,000 เกือบ 3,000 บาทนะครับที่จะเปิด40ใบนี้ก็2เกือบ 3,000 บาทแต่ว่าถามว่า ผมก็ไม่ได้อยากเปิดไข่พงไพรนะใจผมอยากเปิดไข่เมจิกมากกว่าแต่ไข่เมจิกมันมีมูลค่าที่สูงกว่าแล้วก็การแลกค่อนข้างที่จะต้องไปตกปลาก่อนหรือว่ามันค่อนข้างยุ่งยากกว่าพงไพรเนาะพงไพรเราสามารถซื้อใน DE ได้เลยเพราะฉะนั้นผมจะเปิดพงไพรให้ดูแล้วกันส่วนเมจิกไว้มีใครให้เปิดหรือว่าผมอยากเปิดเมจิกผมก็จะเปิดให้ดูนะครับอะไรเนี่ย กดผิดซะแล้วกู โอเคนะเดี๋ยวเปิดไข่พงไพร40ใบก็ ใบหนึ่งข้าวจานหนึ่งคิดอย่างนี้ครับใบหนึ่งข้าว1จานคิดไปเลยครับเราเปิด1ใบเท่ากับว่าเราซื้อข้าวกิน1จาน40ใบก็คือข้าว40จานมาดูกันว่าข้าว40จานเนี่ย ผมจะได้อะไรคืนมาไหมผมจะได้อะไรหรือเปล่านะครับสำหรับแผ่นใหม่นี้ก็อย่าใจร้ายกับกูเลยเปิดเลยครับใบแรกเปี้ยง หมวก unique ก็ ไม่ได้ดีใจนะครับอยากได้ rare สิ่งที่เราต้อง rare เท่านั้นหมวก unique ให้กูผสมใช่ไหมล่ะ โอเค ก็ได้ให้ผสมก็เดี๋ยวผสมให้ เปี้ยงคูณ3เฮียแม่งมีด้วยเหรอวะโอ้โห แม่งมีคูณ3ด้วยว่ะโอ้ my god งานเข้า ปั๊บเสื้อ unique กูว่ากูได้ unique ครบเซตว่ะอะ ผมว่าผมได้ unique ครบเซตว่ะ ได้ unique ครบเซตว่ะ โอ้โหคูณ3คูณ3 unique โอเคได้แล้ว3ส่วนแล้วนะ unique กูได้มา3ส่วนแล้วนะกูยังไม่ได้เลย rare เนี่ย โอ้โห4ส่วน แม่งซึ้งจัดเลยกู งานเข้าแล้วไง คูณเซนโอเคขายได้อยู่ ยังไงสิ คูณ กูว่าจบแล้วชีวิตกู กูว่าจบแล้ว กูว่าจบแล้ว กูว่างานเข้าแล้ว งานเข้ากูแล้ว Unique rate ออก rare ยากมากนะผมบอกไว้ก่อนเลย เฮ้ย หลัง rare เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยพอทักหน่อยมาเลยดิ เฮ้ย หลัง rare ว่ะหู status ดีด้วยใส่เลย เฮ้ยอย่างน้อยกูมีหลัง rare กูเท่ละ กูมีหน้าไม้กูเท่ละกูมีแค่นี้แหละ แต่ว่าอยากได้อีกอะครับพี่40ใบขอ3ชิ้นแล้วกัน ไม่ขอเยอะขอ3ชิ้นพี่ขอ3ชิ้น มาอีก มาอีก unique แม่งครบเซตพอดีอะ unique อะ Unique unique ออกง่ายมากเลยครับแต่ว่า rare แม่ง ออกยากกว่าทุกคน rare ออกยากจริงผมเปิดจะ20ใบแม่งออกมาชิ้นหนึ่ง unique ครบเซตพอดี สงสัยกูว่าได้มีผู้พิทักษ์บินรอบตัว นั่น บ้านหนองกึ่ม โอ้โห20ใบออก1ชิ้นโอ้โห rate น่ากลัวจัด ใบละ69 บาทเท่าไข่ลิงเลย แต่ rate ไม่ดีเท่าไข่ลิงอะไข่ลิงดีกว่า ดูดิ โอ้โห เจ๊งกันเป็นแถบเรียบร้อย กูบอกแล้วไข่หนึ่งใบเนี่ยข้าวหนึ่งจานเนี่ย ให้กูมาหลังอันเดียว พี่ เบิดคำที่ว่า เหลือ15ใบ2ชิ้นมันเป็นไปได้ไหมวะ โอ้โห unique ล้วน กูเปิดเลยละกันไม่คิดอะไรละ โอ้โหอย่าแพ็คไม่ใช่คุณเซน โอ้โห เฮ้ยกูหมดหวังแล้วกูไม่คาดหวังแล้ว กูเปิดไปเปิดเลยละกันทุกคนไม่คาดหวังแล้วหมดแล้วผมว่าดวง เฮียแม่งท้อว่ะ เกิดเป็นกูนี่มันน่าท้อจริงๆเว้ย ดูแม่งดิดูแม่งทำกับผมดิ มึงอัพแพทใหม่มาดวงกูเท่าเดิมเลย unique 40ใบ และ1ชิ้น เอาได้เกงแล้วปิดท้าย โอเค20ใบออก1ชิ้นครับ rate มัน20ใบออก1ชิ้นครับทุกคน เหลือจะเชื่อ โอ้โหน่ากลัวเกินผมบอกเลย rate น่ากลัวจัดเลย ดูดิกูบอกเลยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวกูมีผู้พิทักษ์แล้วเนี่ยกูใส่ครบเนี่ย เรียบร้อยมีไหมว่าผู้พิทักษ์อ่ะมันจริงๆเวลาใส่ unique ครบ9ส่วนเนี่ยผมใส่ครบแล้วนะมันจะมีตัวอะไรบินได้รอบตัวเรานะ เอาไม่มีเหรอ เฮ้ยไม่มีน้องหายไปแล้ว ผมจำได้ว่า Golden Soft มันมีอ่ะโอเคแปลว่าไม่มีครับเซิร์ฟนี้ ก็ ใส่ rare เท่านั้นกูดูตรงแล้วมันจะมีน้องบินรอบตัวเราอยู่ ได้มา2ชิ้น กางเกงกับหลัง40ใบ ขอบคุณสำหรับการรีวิว patch ครับโอเคการรีวิว patch ก็จบเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากไงก็มีอะไรสอบถามก็ติดต่อแฟนเพจได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปละ